สวัสดีค่ะ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคน ดิฉัน นางสาวกัลยาณีอินสว่าง จะมานำเสนอเรื่องโลหะ หัวข้อสังกะสี โครงสร้างของสังกะสี สังกะสีมีสัญลักษณ์ทางฟิสิกส์คือ Zn เลขอะตอมคือ 30 อนุกรมเคมีของสังกะสี โลหะทรานซิชัน ลักษณะของสังกะสี สีเทาอ่อนแกมน้ำเงิน มวลอะตอมของสังกะสี 65.049 กรัมต่อโมล สมบัติของสังกะสี คุณสมบัติทางฟิสิกส์ น้ำหนักอะตอม 65.41 ระบบผลึกเอกโกนอล ความหนาแน่น 7.14 กรัมต่อลูกบาศก์เมตร จุดหลอมเหลว 420 องศาเซลเซียส จุดเดือด 907 องศาเซลเซียส ความต้านทานไฟฟ้า 59.0 นาโนกรัม โอห์ม การผลิตโลหะสังกะสีจากแร่ แร่สังกะสีสำคัญที่นำมาใช้ในการถลุงโลหะสังกะสี ได้แก่สังกะสีซัลไฟต์ ซึ่งเป็นแร่ที่พบในหลายประเทศ เช่น อเมริกา เม็กซิโก เปรู โบลิเวีย แคนาดา และออสเตรเลีย นอกจากนี้ยังมีแร่สังกะสีในรูปอื่นๆ เช่น สังกะสีคาร์บอเนต สังกะสีออกไซด์ และแร่สังกะสีซิลิเกต โดยแร่สังกะสีที่สำคัญ ได้แก่ จีน พม่า เวียดนาม ไอซ์แลนด์ รัสเซีย คาซัคสถาน และซาอีร์ เป็นต้น นี่คือตารางข้อมูลการผลิตแร่สังกะสีของโลกระหว่างปี 2544 ถึงปี 2548 การนำไปใช้งาน สังกะสีเป็นโลหะที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ มีความเหนียวน้อยหรือเปราะ เพราะมีระบบผลึกเป็นรูปหกเหลี่ยม อัตราการยืดตัวน้อย และมีคุณสมบัติต้านทานการกัดกร่อนได้ดี นอกจากนี้ยังสามารถก่อให้เกิดพิษได้เนื่องรวมตัวกับออกซิเจนเป็นสังกะสีออกไซด์ได้ง่าย ซึ่งเป็นควันสีขาวที่มีอันตราย สังกะสีถูกนำไปใช้ประโยชน์หลายด้านตามคุณสมบัติที่มีมากมาย โดยอาจแบ่งเป็นประโยชน์ตามลักษณะการใช้งานดังนี้ 1. ใช้เคลือบผิวเพื่อป้องกันการเกิดสนิมและการผุกร่อน โดยสังกะสีจะทำหน้าที่ป้องกัน 2 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนแรกปกป้อง ผิวเหล็ก ไม่ให้สัมผัสกับอากาศและสารอื่นๆ 2. ใช้ทำทองเหลืองโดยผสมโลหะทองแดง และอาจมีโลหะอื่นๆ ผสม เพิ่มคุณสมบัติเป็นการเฉพาะต่อการใช้งาน เช่น ตะกั่ว อลูมิเนียม ดีบุก พลวง แมงกานีส เป็นต้น 3. สังกะสีออกไซด์ใช้ในอุตสาหกรรมยาง เซรามิก ยา สีสะท้อนแสง สังกะสีซัลเฟต ใช้ในการผลิต สารทำใยสังเคราะห์เรยอน และสังกะสีคลอไรด์ใช้ทำน้ำยาดับกลิ่นปาก ยาฆ่าเชื้อ และยารักษาเนื้อไม้ไม่ให้ผุกร่อนและติดไฟง่าย 4. สังกะสีฝุ่น ใช้ในการผลิตสารเคมี ที่ใช้ในการพิมพ์และย้อมผ้า ในการ ใช้กับอลูมิเนียมผงเพื่อ แก้น้ำกระด้าง ใช้เป็นสารผลิตก๊าซในคอนกรีต ที่ทำให้รูพรุน ใช้ไป สารเร่งในอุตสาหกรรมปิโตรเลียม 5. ใช้ทำโลหะผสมสำหรับงานหล่อ เนื่องจากมีจุดหลอมเหลวต่ำและ คุณสมบัติที่ดีง่ายคือ ขึ้นรูปง่าย นอกจากนี้ยังคงทน กึ่งสาร ตกแต่งง่าย และมีสีสันสวยงาม โลหะผสมที่สำคัญได้แก่ อลูมิเนียม แมกนีเซียม ทองแดง เป็นต้น ความต้องการในการใช้โลหะ สังกะสีในปี 2550 มีปริมาณ 100,100 ตัน ในขณะที่ปริมาณในการผลิตโลหะสังกะสี ในประเทศมีจำนวน 99,300 ตัน และมีปริมาณนำเข้าโลหะสังกะสีจากต่างประเทศ 25,154 ตัน คิด เป็นมูลค่าประมาณ 3,172 ล้านบาท โดยคู่ค้ารายใหญ่นำเข้าได้แก่ออสเตรเลีย จีน และเกาหลีใต้ ซึ่งโลหะสังกะสีส่วนใหญ่ จะใช้เพื่อเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมหลายประเภท เช่น อุตสาหกรรมเหล็ก แผ่นเคลือบสังกะสี การก่อสร้าง เครื่องจักรกล และการผลิตทองเหลือง การหล่อแม่พิมพ์ ท่อ ลวด และอุปกรณ์ข้อต่างๆ เป็นต้น สำหรับการส่งออกสังกะสีในปี 2550 มีปริมาณ 24,368 ตัน คิดเป็นมูลค่าประมาณ 2,000 ล้านบาท ปัญหาและอุปสรรคของอุตสาหกรรมสังกะสี ปัญหาที่สำคัญในเรื่องวัตถุดิบเนื่องจากปริมาณสำรองของแหล่งสังกะสี ในประเทศมีจำนวนลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นบริษัทจึงต้องเร่งแก้ปัญหาดังกล่าว โดยที่ผ่านมาได้นำมาทดลองนำหางแร่มาใช้ประโยชน์ และสามารถก่อสร้างโรงงานลอยแร่สังกะสีที่เหมืองแม่สอดเพื่อนำแร่สังกะสีที่มีคุณภาพต่ำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ คุณค่าในเชิงพาณิชย์ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ